เบื่อเจ้านาย เบื่องาน เบื่อเพื่อนร่วมงาน เบื่อทุกอย่าง ออกไปเที่ยวครับ ทำงานให้เป็นต้องรู้จักเที่ยวนะครับ
ต้องรู้จัก
หนีงานไปเที่ยวกับเราสองคน ผมชื่อต้นนะครับ จากเพจหนีงานไปเที่ยวครับ
ปูเป้จากเพจหนีงานไปเที่ยวเหมือนกันค่ะ
ขึ้นชื่อว่างานเนาะใครๆก็ไม่อยากจะทำงานหรอก เอะอะก็จะหนีท่าเดียว ขึ้นเขาลงทะเล
หนีงานไปกิน
หมดโควิดก็ขึ้นเครื่องบินไปเที่ยว อย่างแรกก็คือทำให้คนอยากก่อน พอทำให้คนอยากเสร็จแล้วก็ต้องแนะนำวิธีที่จะทำให้เขาไปถึงที่เที่ยวให้ได้ แล้วก็นำเสนอรสชาติของอาหารนำเสนอบรรยากาศการท่องเที่ยว ที่พิเศษของเพจเราก็คือเรานำเสนอประสบการณ์การท่องเที่ยว วิธีการเอาตัวรอด ที่พัก ข้อควรรู้ การเตรียมตัว การกิน การเดินทาง เดี๋ยวนี้มันเริ่มจากสองแบบเนาะ แบบที่หนึ่งก็คือเริ่มจาก passion ล้วนๆนะครับ แบบที่สองคือเริ่มจากแบบอยากมีอาชีพ ผมแนะนำว่าอยากจะทำเพจท่องเที่ยว เอาว่าไม่ต้องทำเพจท่องเที่ยวหรอก จะทำอะไรก็แล้วแต่ให้เริ่มจาก passion ก่อนครับ เพราะว่าเวลาคุณเริ่มจาก passion อ่ะ สิ่งที่คุณทำออกมาเนี่ย คนมันจะสัมผัสได้ว่ามันมาจากใจ มันมาจาก inner ข้างใน จะถ่ายรูป จะยิ้ม จะเขียน จะพูด ทุกอย่างมันจะออกมาจากความรู้สึกจริงๆ
อืม
พอเรารู้สึกว่าเราทำเพื่อเงินเนี่ยมันจะอีกแบบนึงนะ
อืม
มันจะรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวมันจะต้องขาย เดี๋ยวมันจะต้องปั้น เดี๋ยวมันจะต้องพยายาม
ต้องหาสปอนเซอร์ต้องอะไรอืม
เออ มันมันดูพยายามจนคนอื่นเขาจะรู้สึกได้ครับ
อืม
เดี๋ยวนี้การส่งความรู้สึกผ่านกล้อง ส่งความรู้สึกผ่านตัวอักษรมันง่ายมากอ่ะ คนเดี๋ยวนี้เขาอ่านเยอะเขาดูเยอะเขาสัมผัสได้ ส่วนใหญ่เนี่ยตามก็ไปเที่ยวตาม เที่ยวเสร็จปุ๊บกลับมาก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง
ก็ส่งรูปมาให้ดูว่าเนี่ยไปมาแล้วนะเดินทางมาแล้วนะบางทีเวลาเราไปเช็คอินตามสถานที่ต่างๆเราเจอคนเขาบอกอ๋อเราได้ตามเพจนี้ไปเที่ยวนะ
อ่า บางคนเนี่ยคือถึงขั้นไปนอนห้องเดียวกันเลย เหมือนโรงแรมนี้ เอ้ย ขอนอนห้องเดียวกับที่บล็อกเกอร์เพจนี้ไปเที่ยวอะไรเงี้ย ขอวิวนี้เลยอะไรเงี้ยครับ มัน inspire ถึงขั้นว่าเปิดหน้ารีวิวแล้วก็แบบเอาเมนูนี้ เอาห้องนี้อะไรแบบเนี้ย จริงๆมันก็ต้อง balance นะ คือหนึ่งเนี่ยเราเราก็จะขายของแหละ แต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้เขาก็รู้อะฉะนั้นมันก็จะต้อง tie-in เป็นในลักษณะที่มันเหมาะสม เช่นแบบ เฮ้ยทริปนี้นะเราหาที่พัก โดยการใช้บริการเว็บหาที่พัก แอปนู้นแอปนี้
นี้อะไรอย่างเงี้ยเดินทางด้วยอะไร
ส่วนใหญ่เวลาเราเลือกลูกค้าเลือกสปอนเซอร์เนี่ยจะเลือกที่เขามีตัวตนชัดเจน ฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงเขาเนี่ยมันก็จะง่าย
มันเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้อยู่แล้วในการเดินทาง
ใช่แล้วใช่แล้ว เขาย่อยเรื่องยากให้เข้าใจง่าย คือผมเองก็งมกับไอ้ไอ้ Facebook มาพอสมควรนะ เขาแบบค่อยๆเรียบเรียงเรื่องที่มันซับซ้อนนะครับ ให้มันเข้าใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็ตอบคำถามได้ค่อนข้างคม เคลียร์ชัดเจนเห็นภาพ รู้เลยว่าที่ผ่านมาแม่งเสียตังค์กับการการยิง ad เรื่อยเปื่อยแบบ ไม่นะ อะไรเงี้ยครับ เคลียร์มาก ตอนแรกเรามีปัญหานี่เหมือนกัน ตอนที่เราเป็นบล็อกเกอร์แรกๆเนี่ยครับ เรารู้สึกว่าแหมมันจะต้องเก็บข้อมูลตรงนั้นตรงนี้ มันจะต้อง
อืมอืมถ่ายตรงนู้น
เที่ยวให้เยอะๆไปเที่ยวประเทศหนึ่งวันหนึ่งแม่งไป หกเจ็ด ที่ เที่ยวจนเหนื่อย เที่ยวจนต้องแบบร้องขอชีวิต จนสักแป๊บหนึ่งพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่ มันไม่มีความสุข เราก็เริ่มปรับครับ แทนที่เราจะเน้นปริมาณครับ เราเน้นความสุข เราไปดื่มด่ำกับสถานที่นั้นๆปุ๊บอะครับ แทนที่เราจะรู้สึกว่าเราเหนื่อยกับการเที่ยวอะเวลาเราไม่ได้เที่ยวอะเราจะรู้สึกแบบ
โหยหาจะรุนแรง
โหยหา ทำด้วยความสุข ทำแบบไม่บีบคั้นตัวเองเนี่ยครับ ทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่า มันไม่ใช่งาน มันจะกลายเป็นการได้ออกไปทำสิ่งที่เรารัก แล้วมันได้งานด้วย
มาจาก passion ล้วนๆ
มีความสุข หนึ่ง passion สอง จริงใจต่องานที่เราทำ สาม มีวินัยครับ เอาจริงๆ ช่วงปีสองปีแรกเนี่ยโหดโหดหน่อยตอนกำลังค้นหาตัวเอง
รู้สึกว่าทำงานอย่างเดียว
อยากเป็นที่ยอมรับ หรือว่าแบบอยากให้สปอนเซอร์เขาเห็นน่ะว่าแบบเราแม่งได้ว่ะอะไรเงี้ย ซึ่งพอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บมันก็เลยแบบรู้สึกว่ามันยาก พอวันหนึ่งที่แบบเราทำด้วย passion จริงๆ ด้วยความสุขจริงๆอะครับ เขาสัมผัสได้ว่าเฮ้ยไอการเที่ยวของมันเนี่ยมันสนุก การโพสต์ การยิ้มทุกอย่างมันไม่ประดิษฐ์ มันมาจากธรรมชาติ แฟนเพจก็จะแบบสัมผัสเราได้มากขึ้น สนุกมากขึ้น ผ่อนคลายมากขึ้น มีความสุขเยอะขึ้น